สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยตามข่าวคริปโตกันมาตลอดวันเนี้ยขอพักเรื่องเหรียญเรื่องกราฟมาคุยเรื่องคนกันบ้างค่ะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เอ่อต้องบอกว่ากำลังเขย่าวงการลงทุนโลกเลยก็ว่าได้นะคะ เธอคนนี้กล้ามาก กล้าที่จะเดิมพันกับอนาคต มีมุมมองที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็มีคำทำนายที่แบบอาจจะเปลี่ยนโลกเราไปเลย เธอคือ Cathie Wood ค่ะ หรือ Cathie Wood วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกแนวคิดของเธอดูจากบทความ Cathie Wood ผู้บุกเบิกการลงทุนนวัตกรรมแห่งอนาคต มาดูกันว่าอะไรที่ขับเคลื่อนเธอทำไมเธอมองต่าง และคำทำนายของเธอมันสำคัญยังไงนะคะ
ครับ คุณ Cathie Wood เนี่ยปัจจุบันก็คือเป็นทั้งผู้ก่อตั้ง ซี อี โอ แล้วก็ ซี ไอ โอ หรือประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนของ ARK Invest ครับ ซึ่ง ARK Invest เนี่ยก็เป็นบริษัทจัดการลงทุนที่เรียกว่าแจ้งเกิดมาจากการโฟกัสไปที่เอ่อสิ่งที่เรียกว่า นวัตกรรมที่สร้างการเปลี่ยนแปลง หรือ disruptive innovation เนี่ยแหละครับ เป็นหลักเลย
Disruptive innovation คำนี้ได้ยินบ่อยนะคะ แต่พอจะขยายความนิดนึงได้ไหมคะว่ามันคืออะไรกันแน่แบบชัด
ได้ครับ หลักๆ เลยมันก็คือเทคโนโลยี หรืออาจจะเป็นแนวคิดใหม่ๆ ก็ได้นะครับ ที่มีพลังพอที่จะเข้ามาเปลี่ยนเอ่อวิธีการทำงาน หรือโครงสร้างเดิมๆของอุตสาหกรรมนะครับ เปลี่ยนแบบพลิกโฉมไปเลย หรือบางทีก็ทำให้ของเก่าหายไปเลยก็ได้ ตัวอย่างที่ ARK สนใจมากๆ ก็เช่น เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ บล็อกเชน สินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆ หุ่นยนต์ Robotics การจัดเก็บพลังงาน Energy Storage ที่มันต้องดีขึ้น ถูกลงเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องการถอดรหัสพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ sequencing ครับ
โอ้โห ฟังดูแต่ละอย่างนี่ คือเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกจริง ๆ นะคะ ก่อนจะไปเรื่องลงทุน ขอทราบประวัติคร่าวๆของคุณ Cathie Wood หน่อยได้ไหมคะ เผื่อบางท่านยังไม่คุ้นเคย
ได้เลยครับ เธอเกิดปี หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ ที่ลอสแอนเจลิส แอล เอ จบตรีเกียรตินิยมเลยนะครับ ด้านการเงินแล้วก็เศรษฐศาสตร์จาก ยู เอส ซี หรือ University of Southern California ที่น่าสนใจคืออาจารย์ที่ปรึกษาของเธอตอนเรียนนะครับ คือ Arthur Laffer
Arthur Laffer คนที่คิด Laffer Curve เหรอคะ
ใช่ครับ คนเดียวกันเลย ซึ่งเอ่อก็น่าจะมีส่วนไม่น้อยนะครับ ที่หล่อหลอมวิธีคิดเรื่องเศรษฐศาสตร์มหภาคของเธอ
สุดยอดเลยค่ะ มีอาจารย์เป็นตำนานขนาดนี้ แล้วเส้นทางอาชีพก่อนจะมาตั้ง ARK Invest นี่เป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าอยู่ในวงการมานานมาก
โห นานจริงครับ เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นู่นเลย ที่ Capital Group เป็นผู้ช่วยนักเศรษฐศาสตร์ก่อน แล้วปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก็ย้ายไป Jennison Associates อันนี้อยู่นานเกือบ ยี่สิบ ปีเลยครับ ทำมาหลายตำแหน่งมาก ตั้งแต่นักเศรษฐศาสตร์ ผู้อำนวยการ นักวิเคราะห์ ผู้จัดการพอร์ต กรรมการผู้จัดการ คือครบเครื่องเลยครับ ประสบการณ์แน่นมาก
เหมือนเคยเห็นว่ามีช่วงไปร่วมก่อตั้งกองทุน hedge fund ด้วยใช่ไหมคะ Tupelo Capital Management ตอนปี เก้าสิบแปด
ใช่ครับ มีช่วงนั้นด้วย แล้วก็ไปเป็น ซี ไอ โอ ที่ Alliance Bernstein ตอนปี สองพันหนึ่ง ตรงนั้นก็ได้บริหารพอร์ตใหญ่เลยครับ ระดับ ห้าพัน ล้านเหรียญ
โห บริหารเงินระดับนั้นเลย
ครับ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้โลกได้รู้จัก ARK Invest เนี่ย มันคือตอนที่เธอตัดสินใจออกมาตั้งบริษัทเองตอนปี สองพันสิบสี่ ครับ ได้ยินมาว่าคือเธอเสนอไอเดียเรื่องทำ อี ที เอฟ ที่เน้นลงทุนในบริษัทนวัตกรรมเปลี่ยนโลกโดยเฉพาะเลยนะ แต่ว่าไอเดียนี้ตอนนั้นผู้บริหารที่ Alliance Bernstein เขาเอ่อปฏิเสธไป
เอาเหรอคะ แสดงว่าเธอต้องเชื่อมั่นในไอเดียนี้มาก ๆ เลยนะคะ ถึงกล้าออกมาลุยเองเลย ก็เป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงเหมือนกันนะ แต่ผลลัพธ์ก็พิสูจน์แล้วว่าเธอคิดถูกจริง ๆ ตอนนี้ ARK Invest บริหารสินทรัพย์แบบเยอะมาก เกือบ สามหมื่น ล้านดอลลาร์
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่ทำให้ชื่อ Cathie Wood ดังเป็นพลุแตกเลย คือความกล้าของเธอเนี่ยแหละครับ ความกล้าที่จะคาดการณ์อนาคตแบบที่เอ่อสวนทางกับตลาดส่วนใหญ่ หรือที่เรียกว่าเป็น contrarian view ตัวอย่างที่ชัดสุดๆ เลยที่คนพูดถึงกันเยอะมากก็คือเรื่อง Tesla
ใช่ใช่ค่ะ เรื่องเทสลานี่ดังมากเลย
ครับ คือเธอทำนายว่าราคาหุ้น Tesla เนี่ยจะพุ่งขึ้นไปแบบ โอ้โห กว่า สี่พันเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นคนส่วนใหญ่ยังมองว่า Tesla ก็แค่บริษัทรถยนต์ธรรมดา หรืออาจจะไปไม่รอดด้วยซ้ำ
อันนั้นมีแต่ข่าวลบๆ เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แต่สุดท้ายมันก็ขึ้นไปจริง ๆ แบบที่เธอว่าไว้ทำเอาคนใน Wall Street งงไปตามๆกัน แล้วก็ต้องหันกลับมามองแนวคิดของเธอใหม่หมดเลย
น่าทึ่งมากค่ะ การกล้าเดิมพันกับเทสลาตอนนั้นนี่เอง ที่ทำให้เธอแจ้งเกิดจริง ๆ นอกเหนือจากเรื่องเทสลาแล้ว วิสัยทัศน์หลักหรือคำทำนายที่เป็นหัวใจสำคัญของ ARK ตอนนี้เลยคืออะไรคะ
ครับ เธอเชื่อมาก ๆ เลยนะครับว่า ตอนนี้โลกเรากำลังอยู่บนปากเวของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาก ๆ ซึ่งขับเคลื่อนโดย ห้า แพลตฟอร์มเทคโนโลยีแห่งอนาคต ที่เธอมองว่าแต่ละอันเนี่ยโห มีศักยภาพโตได้ถึง ห้าสิบ เท่า
ห้าสิบ เท่า
ครับ ห้าสิบ เท่าหรือ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ภายใน สิบ ปีข้างหน้านี้ครับ
หูย ห้าพันเปอร์เซ็นต์ใน สิบ ปี ฟังดูแบบเหลือเชื่อมากเลยนะคะ ตัวเลขนี้ แล้ว ห้า แพลตฟอร์มที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
ครับ ห้า กลุ่มเทคโนโลยีหลักที่เธอเชื่อว่าจะมาปฏิวัติโลกเลยนะครับ ได้แก่ กลุ่มแรกเลยคือ เอ ไอ and Robotics ปัญญาประดิษฐ์กับหุ่นยนต์ คือเธอมอง Tesla เนี่ยไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์นะ แต่คือโปรเจกต์ เอ ไอ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋อ เพราะข้อมูลการขับขี่ที่เก็บได้มหาศาลใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ข้อมูลนั่นแหละคือขุมทรัพย์ในการพัฒนา เอ ไอ และเธอยังมองไปไกลกว่านั้นอีกนะครับว่า อนาคตเนี่ยธุรกิจหุ่นยนต์ Humanoid แบบหุ่นยนต์เหมือนคน อาจจะทำรายได้มากกว่าธุรกิจแท็กซี่ไร้คนขับ หรือ Robo-Taxi เสียอีก
โอ้โห มองไปไกลขนาดนั้นเลย
ครับ กลุ่มที่ สอง คือ Multi-omics and CRISPR อันนี้จะมาปฏิวัติวงการแพทย์เลย Multi-omics ก็คือการมองข้อมูลชีวภาพหลาย ๆ ด้านพร้อมกัน ทั้งยีน โปรตีน การเผาผลาญ คือดูองค์รวม
ค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพสุขภาพหรือโรคได้ชัดขึ้น แม่นยำขึ้นเยอะทำให้เราอาจจะเจออามะเร็งตั้งแต่ระยะแรก ๆ เลย แค่ตรวจเลือด หรือใช้เทคโนโลยีอย่าง CRISPR แก้ไขยีน เพื่อรักษาโรคทางพันธุกรรมให้หายขาดได้ในครั้งเดียว
อือหือ ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าทำได้จริงนี่คือสุดยอดเลย
ครับ กลุ่มที่ สาม Energy Storage การจัดเก็บพลังงาน โดยเฉพาะแบตเตอรี่ที่มันจะถูกลงเรื่อยๆ แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อันเนี้ยจะเป็นหัวใจสำคัญของยุคเศรษฐกิจอัตโนมัติเลยครับ ตั้งแต่ทำให้รถ อี วี มันแพร่หลายจริง ๆ ไปจนถึงเป็นพลังงานให้หุ่นยนต์ ให้ระบบอัตโนมัติต่างๆ มันทำงานได้
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แบตเตอรี่นี่สำคัญจริง ๆ
กลุ่มที่ สี่ Blockchain and Digital Assets อันนี้สายคริปโตน่าจะคุ้นเคยกันดี Blockchain สินทรัพย์ดิจิทัล โดยเฉพาะ Bitcoin กับ Stablecoin พวกนี้จะเข้ามามีบทบาทเยอะมาก ในการเปลี่ยนระบบการเงินโลก ลดตัวกลาง เพิ่มประสิทธิภาพ ความโปร่งใส เธอมองว่ามูลค่าตลาดรวมของสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย มีโอกาสโตไปถึง ยี่สิบ ล้านล้านดอลลาร์ได้เลยนะครับ
ยี่สิบ ล้านล้าน โห ตัวเลขมหาศาลมาก
ครับ และกลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่ ห้า Space and Autonomous Mobility การสำรวจอวกาศกับการเดินทางรูปแบบใหม่ ๆ อย่างอินเทอร์เน็ตดาวเทียม Starlink ของ SpaceX ที่จะเชื่อมโลกทั้งใบ หรือการเดินทางด้วยเอ่อรถยนต์บินได้ หรือเครือข่ายโดรนส่งของอัตโนมัติ พวกนี้อาจจะมาปฏิวัติอุตสาหกรรมคมนาคมขนส่ง ที่ตอนนี้ก็มีมูลค่าเป็น สิบ ล้านล้านดอลลาร์อยู่แล้วนะครับ
โห ฟังครบ ห้า กลุ่มแล้วเหมือนหลุดไปอยู่หนังไซไฟเลยค่ะ ทั้งตื่นเต้น ทั้งแอบ แอบหวั่นๆนิด ๆ เหมือนกันนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากๆเลย แล้วอะไรคือหลักการหรือว่าเหมือนเป็นแว่นตาที่เธอใช้มองหาโอกาสใหญ่ ๆ พวกนี้คะ ในขณะที่คนอื่นอาจจะยังลังเลหรือยังมองไม่เห็นภาพเดียวกัน
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับ จากที่วิเคราะห์แนวคิดกลยุทธ์ของเธอมาเนี่ย พอจะสรุปหลักการลงทุนที่น่าสนใจได้สัก สาม ข้อหลักๆ นะครับ ข้อแรกเลยคือ Pattern Breaker plus Averaging In หรือผู้ทำลายรูปแบบเดิมบวกกับการทยอยลงทุน คือคุณแคธี วูดเชื่อว่า ความมั่งคั่งก้อนใหญ่นะครับ มันไม่ได้มาจากการทำตามๆกัน หรือลงทุนตามแบบแผนเดิมๆที่เคยสำเร็จนะ แต่มันจะเกิดณจุดเปลี่ยนที่ระบบเก่ากำลังจะพัง แล้วมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาแทนที่แบบสิ้นเชิง
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนตอนรถยนต์มาแทนรถม้า หรือกล้องดิจิตอลมาแทนฟิล์ม
ใช่ครับประมาณนั้นเลย แต่ทีนี้นักลงทุนส่วนใหญ่จะรอ รอจนเทคโนโลยีใหม่มันพิสูจน์ตัวเองแล้ว ชัดเจนแล้ว หรือเป็นกระแสแล้วค่อยเข้า ซึ่งตอนนั้นราคามันก็อาจจะไปไกลแล้วไงครับ
ใช่ค่ะ แพงแล้ว
ครับ แต่แนวทางของ ARK คือ กล้าที่จะเป็นผู้ทำลายรูปแบบ คือเข้าไปเลยตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ที่มันยังไม่แน่นอนสูง ๆ แล้วก็ใช้วิธีทยอยซื้อสะสมหรือ averaging in ไปเรื่อย ๆ เพื่อให้ได้ต้นทุนเฉลี่ยต่ำ ๆ ในระยะยาวทำมันสำเร็จจริงอย่างที่คิด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเขาก่อนทยอยซื้อเอา
ครับ ข้อที่ สอง อันนี้สำคัญมาก Wright's Law Filter หรือตัวกรองด้วยกฎของ Wright ตรงนี้แหละครับที่ทำให้แนวทางเธอต่างออกไปจริง ๆ คือการใช้กฎของ Wright เป็นเครื่องมือสำคัญในการเลือกหุ้น เลือกเทคโนโลยี
กฎของ Wright คืออะไรคะ
กฎนี้จริง ๆ มีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนู่นเลย ตอนผลิตเครื่องบินเยอะ ๆ เขาเห็นว่าทุกๆ ครั้งที่ยอดการผลิตสะสมนะครับ ไม่ใช่ยอดผลิตต่อปี แต่ยอดสะสมทั้งหมดมันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเนี่ย ต้นทุนการผลิตต่อหน่วย มันจะลดลงในอัตราส่วนที่ค่อนข้างคงที่คาดการณ์ได้
อ๋อ ยิ่งผลิตสะสมเยอะขึ้น ต้นทุนยิ่งลดลงเป็นสัดส่วนที่พอจะเดาได้
ใช่ครับ นี่คือหัวใจเลย ไม่ใช่แค่ดูว่าฮิตไม่ฮิต มีกระแสไหม แต่ดูพื้นฐานเลยว่าต้นทุนมันมีแนวโน้มลดลงจริง ๆ หรือเปล่า ตามกฎนี้ อย่างเทสลาที่ราคารถ อี วี ถูกลงเรื่อยๆ เมื่อผลิตมากขึ้น หรือ CRISPR ที่ค่าตัดต่อยีนมันลดลงแบบมหาศาลมาก หรือแม้แต่ Bitcoin ที่ต้นทุนการทำธุรกรรมค่าธรรมเนียมอาจจะลดลงได้เมื่อเทคโนโลยีมันพัฒนาไป ซึ่งนักลงทุน Wall Street แบบเดิมๆอาจจะมองข้ามตัวนี้ไป เพราะมัวแต่วิเคราะห์งบการเงินกำไรขาดทุนปัจจุบัน
เข้าใจแล้วค่ะ คือมองลึกลงไปที่กลไกต้นทุนของเทคโนโลยีเลย ไม่ใช่แค่ hype
ถูกต้องครับ และหลักการที่ สาม คือ convergence thesis หรือทฤษฎีการบรรจบกัน ข้อนี้อาจจะเหมือนเป็นสูตรลับที่ทำให้หนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็น สิบ หรือร้อยได้เลย คือเธอมองว่านวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลกจริงๆน่ะ มันไม่ได้เกิดจากเทคโนโลยีเดียวโดดๆนะครับ แต่มันเกิดจากการที่เทคโนโลยีหลาย ๆ อย่าง มันมาเจอกัน มาบรรจบกัน หรือชนกัน convergence แล้วเกิดเป็นความสามารถใหม่ ๆ ที่มันทรงพลังกว่าเดิมเยอะมาก
อ๋อ เหมือนเอาหลาย ๆ อย่างมารวมพลังกัน
ใช่ครับ เช่น เอา เอ ไอ มารวมกับ Robotics มารวมกับ Energy Storage ก็ได้หุ่นยนต์อัตโนมัติที่เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น ทำงานได้นานขึ้นแล้วก็ถูกลง หรือเอา Genomics เรื่องยีน มารวมกับ เอ ไอ มารวมกับ Sequencing การถอดรหัส ก็เกิดการแพทย์ที่แม่นยำเฉพาะบุคคล ที่ป้องกันรักษาโรคได้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด เธอเชื่อว่าการเติบโตระดับ ห้าสิบ เท่าหรือ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ที่เธอมองเห็นน่ะ มันจะมาจากจุดตัดจุดที่เทคโนโลยีเหล่านี้มาบรรจบกันนี่แหละครับ เพราะมันไม่ใช่แค่บวกกันธรรมดา แต่มันเสริมพลังกันแบบทวีคูณเลย exponential synergy
โห หลักการพวกนี้น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องกฎของ Wright กับการบรรจบกันของเทคโนโลยี มันทำให้สงสัยเลยว่า พอเอาหลักการนี้มาประกอบกับ ห้า เทคโนโลยีที่ว่าเมื่อกี้ ภาพอนาคตที่คุณ Cathie Wood เห็นมันจะเปลี่ยนโลกเราไปขนาดไหนคะ มันมีนัยยะอะไรต่อเศรษฐกิจหรือการลงทุนในภาพรวมบ้างคะ
ครับ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจมาก เธอมองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะกระทบกว้างและลึกมากครับ อย่างแรกเลยคือการลงทุนแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันอาจจะไม่ work อีกต่อไป
หมายถึงยังไงคะ พวกกองทุนดัชนีอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ พวก passive investing เช่น ซื้อกองทุนอิงดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อะไรพวกนี้ คือมันอาจจะเคยดีในยุคเศรษฐกิจที่โตไปเรื่อยๆ แบบเดิมๆ นะครับ แต่ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนเกมแบบรุนแรง ดัชนีพวกนี้ที่ส่วนใหญ่มีแต่บริษัทใหญ่ๆ เดิมๆ อาจจะกลายเป็นตัวแทนของเศรษฐกิจเก่า ที่กำลังจะถูก disrupt
อ๋อ คือมันอาจจะล้าสมัยไม่ได้สะท้อนโอกาสใหม่
ใช่ครับ มันอาจจะ outdated จับโอกาสการเติบโตมหาศาลจากนวัตกรรมใหม่ๆ ไม่ทัน ทำให้นักลงทุนที่ยังยึดติดกับวิธีเดิมๆ อาจจะกำลังตกขบวนครั้งใหญ่โดยไม่รู้ตัว
ๆ น่าคิดเหมือนกันนะคะ
ครับ ประเด็นที่ สอง ผู้ชนะในยุคนี้อาจจะไม่ใช่แค่คนมีเงินเยอะอย่างเดียว แต่คือคนที่กล้าเชื่อก่อนเห็น คือความได้เปรียบมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เงินทุนเสมอไปแล้ว แต่อยู่ที่ใครเข้าใจกลไกการลดต้นทุนเทคโนโลยี Wright's Law พลังการบรรจบกัน convergence ได้ลึกกว่ากัน และที่สำคัญคือ มีความกล้าที่จะลงมือเดิมพันกับอนาคตนั้น ตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่ชัดเจน ยังไม่เป็นที่ยอมรับ เหมือนตอนที่เธอซื้อเทสลาซื้อบิตคอยตอนที่คนส่วนใหญ่ยังเอ่อยังลังเล ยังมองว่าเสี่ยงไปเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ต้องกล้ามาก ๆ จริง ๆ
ประเด็นที่ สาม การเติบโต ห้าสิบ เท่าเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขกำไร แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านสู่โลกใบใหม่เลย ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่เธอทำนาย มันคือการเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้าง structural shift ของเศรษฐกิจโลกเลยนะครับ ความมั่งคั่งมันจะย้ายจากธุรกิจเก่า อุตสาหกรรมเก่าที่ปรับตัวไม่ทัน ไปสู่บริษัทใหม่ แพลตฟอร์มใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมเหล่านี้ มันคล้ายๆ ตอนอินเทอร์เน็ตมาเปลี่ยนค้าปลีก เปลี่ยนสื่อ หรือตอนมือถือมาแทนกล้องดิจิทัลเครื่องเล่นเพลง
ค่ะ มันกระทบวิถีชีวิตคนเลย
ใช่ครับ และนั่นก็นำไปสู่ข้อสุดท้ายที่เธอเรียกว่า การถ่ายโอนความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ The largest wealth transfer in history ซึ่งอาจจะใหญ่กว่าครั้งไหน ๆ ที่เคยมีมา เพราะมันเกิดจากหลายเทคโนโลยีพื้นฐานมาบรรจบกันพร้อม ๆ กัน ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีเดียว มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงาน เอ ไอ Robotics วิธีที่เรารักษาโรค Multiomics CRISPR วิธีที่เราเดินทาง Autonomous Mobility Space หรือแม้แต่วิธีที่เราใช้เงิน Blockchain Digital Assets การเปลี่ยนแปลงระดับนี้แน่นอนว่าต้องมีทั้งคนที่ได้ประโยชน์มหาศาล และคนที่เอ่ กระทบหนักถ้าปรับตัวไม่ทัน เหมือนบทเรียนจาก Kodak หรือ Nokia ในอดีตที่เราเคยเห็นกันมาแล้ว
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็อาจจะน่ากลัวสำหรับบางคนเหมือนกันนะคะ แล้วการเดิมพันที่ใหญ่ขนาดนี้แน่นอนว่ามันก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากๆด้วยใช่ไหมคะ มีมุมมองเรื่องความเสี่ยงของแนวทาง ARK Invest บ้างไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย คือการลงทุนที่เน้นนวัตกรรมที่ยังใหม่มากๆ ยังไม่แน่นอนสูงแบบนี้ มันย่อมมีความผันผวนและก็ความเสี่ยงสูงเป็นธรรมดาครับ ผลตอบแทนของกองทุน ARKM ก็แสดงให้เห็นชัดเจน มีช่วงที่ทำได้ดีมากๆ แต่ก็มีช่วงที่ปรับตัวลงแรงมากๆ เหมือนกัน
ค่ะ เห็นข่าวอยู่บ่อยๆ เหมือนกันค่ะ เรื่องความผันผวน
ครับ นักวิจารณ์หลายคนก็ชี้ว่า การเดิมพันกับอนาคตที่ยังไม่แน่นอนแบบเนี้ย มันก็คือการเก็งกำไรที่มีความเสี่ยงสูง การประเมินมูลค่าหุ้นเทคโนโลยีพวกนี้มันทำได้ยาก กฎของไรท์หรือทฤษฎีการบรรจบกัน มันก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดเป๊ะๆก็ได้ มันมีปัจจัยภายนอกเยอะมาก ที่อาจจะเข้ามาแทรกแซง เช่นกฎระเบียบจากภาครัฐ การแข่งขันที่รุนแรง หรือการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่เราคาดไม่ถึง ดังนั้นนักลงทุนที่สนใจแนวทางนี้ ก็ต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับความเสี่ยง ความผันผวนที่สูงมากๆนี้ให้ได้ด้วยครับ อันนี้สำคัญมาก
การไกลจริง ๆ ที่เชื่อมั่นในพลังของ ห้า แพลตฟอร์มนวัตกรรมเปลี่ยนโลกที่ได้รับแรงหนุนจากหลักการมองต้นทุน ตามกฎของไรท์แล้วก็พลังทวีคูณจากการบรรจบกันของเทคโนโลยี ซึ่งนำไปสู่คำทำนายถึงการเติบโตมหาศาล และการถ่ายโอนความมั่นคงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว
ใช่ครับ และประเด็นที่น่าจะชวนให้เราทุกคนกลับไปคิดต่อก็คือ ถ้าการบรรจบกันของ เอ ไอ Robotics Multiomics CRISPR Energy Storage Blockchain Digital Assets Space และ Autonomous Mobility เนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นจริง แล้วสร้างการเติบโตได้มหาศาลอย่างที่เธอคาดการไว้จริง ๆ มันจะกระทบกับอุตสาหกรรมที่เราทำงานอยู่ เศรษฐกิจที่เราใช้ชีวิตอยู่ และสังคมที่เราเป็นส่วนหนึ่งอย่างไรบ้าง แล้วเราจะเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะมาเร็วกว่า แรงกว่าที่เราคิดนี้ได้อย่างไร นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราทุกคนต้องเริ่มขบคิดกันตั้งแต่วันนี้เลยครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การพูดคุยที่เข้มข้น เปิดมุมมองมาก ๆ ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ ที่ติดตามช่อง Crypto News มาโดยตลอด หวังว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ช่วยจุดประกายความคิดใหม่ ๆ เกี่ยวกับอนาคตของการลงทุนและเทคโนโลยีนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลเชิงลึก แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับโลกคริปโตและเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกแบบนี้อีกค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ